มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม อยู่ในสวนป่าของเฮาครับ เป็นป่ากระเจียวนะครับข้างล่าง มีไม้ป่านะครับ ข้างล่างก็สิมีข่านะครับ ต้นกล้วยนะครับผม ใกล้จะมืดค่ำแล้วครับ อีกบ่กี่ชั่วโมงนะครับ อีกบ่กี่นาทีก็สิค่ำแล้วครับผม นี่แหละครับบรรยากาศสวนป่านะครับ มื้อแลงว่าก็สินอนนาคือกันล่ะครับผม ต้นสักครับผม สวยงามมากครับ ต้นพะยุงไทยนะครับ สูงส่ำกันเลยครับกับต้นสักครับผม ประมาณ หก เมตรนะครับ อายุ สามปีสามเดือนนะครับผม ต้นนี้เป็นพะยุงจีนนะครับ เอามาแซมครับผม ต้นนี้พะยุงนะครับกะบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ ได้อยู่ครับ สองเมตรนะครับ ทางนี้จะต้นสูงใหญ่แหน่จักหน่อยครับผม มีแต่ต้นใหญ่ๆครับ สูงๆครับ ว่าสิมาเก็บบักแข้งนะครับผม หรือมะเขือพวงนะครับ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิครับมื้อแลงครับผม ต้นคล้อครับผม นะครับบรรยากาศครับผม มาเบิ่งอีกล็อกหนึ่งครับ จะมีทั้งหมด เก้าล็อกนะครับผม <coughs> ถ้าพี่น้องเก็บบรรยากาศครับล็อกที่สองนะครับ ล็อกที่สามครับ บ่ได้ใส่บูทมาเด้อพี่น้อง ย่านงู <laughs> ล็อกที่สี่นะครับ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าอยู่ฟังพุ่นล่ะครับผม <laughs> มันหกล่ะครับผม ว่าท่าน ตัดหญ้านะครับ ย่านงูครับพี่น้องบ่ไปดอกครับ ต้นประดู่ใหญ่นะครับ พระเอกของเฮาครับ เส้นรอบวงสามร้อยเซนติเมตรครับหรือสามเมตรครับผม นี่แหละครับ